วันนี้นะครับมากันกับ ชุดล่าชะโดนะสิบยี่สิบเดี๋ยวเราลองไปดูกันครับว่าวันนี้จะมีโอกาสโดน มีผลงานหรือเปล่านะครับกับหมายลกๆแบบนี้หลังวัดนี่ <laughs> หลังวัด หมายลกๆสวยๆนะครับ มาแล้วนะ <laughs> ตัวแรก <laughs> ตัวนิดเดียวเลย นี่นะชะโดเกี่ยวขาง เข้าชาร์จ โอ้โหโดนอีกแล้ว ไม่ได้กดอัดไว้อีกแล้ว <laughs> ตัวที่สอง กัดเต็มเบื้อง นี่ ดู <laughs> เปิดแล้วนะฮะตัวนี้ ไม่ได้กด อัดไว้อีกแล้ว ได้กดอัดไว้อีกแล้ว กัดเต็มที่ นึกว่าจะใหญ่นะ ก็ไม่ใหญ่ กัดด้วยเหยื่อนี้ โอเคนะครับวันนี้ ภารกิจเรา ถือว่า ลุล่วงนะครับด้วย แต่อาจจะไม่ยังไม่เจอตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ก็มีไล่บ้างครับด้วยชุดนี้ สิบยี่สิบนะตีชะโดแล้วก็เหยื่อ แล้วก็ส่วน นี่นะฮะ ก็เป็น ดูสองตัวนะครับที่ได้วันนี้ ภาพอาจจะ ไม่ได้จังหวะการไม่ได้จังหวะกัดนะแต่ก็ ยังโอเคอยู่เป็นชะโดฟ็อกนะครับ นะครับก็ไซส์ ไซส์ก็ประมาณ เนี่ยประมาณใหญ่กว่าข้อมือนะกำไม่กำไม่มิด